รับชมแนวทางฟื้นฟูช่วงล่างโปรแกรม Happy Meal ให้กับ Ford Ranger คันนี้ครับ ลูกค้าเข้ามาที่ LikeAutoWorks ด้วยโจทย์ที่ว่าช่วงล่างมีเสียงดัง ผมดูเลขกิโลครับ สามแสนหนึ่งหมื่น กิโล จริงๆ ไม่แปลกครับ ด้วยเลขกิโล สามแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับ ก็หมดอายุตามการใช้งานที่เราใช้งานที่ผ่านมานั่นเองครับ วันนี้ครับจัดโปรแกรมฟื้นฟูช่วงล่างยกแผงหน้าให้กับลูกค้าครับ ไปครับผมพารับชมว่ามันมีอะไรตัวไหนบ้างหน้าตามันเป็นอย่างไร เริ่มเลยครับ ปีกนกซ้ายและขวาเราเปลี่ยนยกตัวครับ ปีกนกเนี่ยจะมาพร้อมบูทปีกนกครับ แล้วก็ลูกหมากปีกนกมาครบในตัวของเขาครับ ทั้งซ้ายและขวาก็จะประกอบด้วยบูทปีกนกอยู่สี่ตัว ลูกหมากปีกนกบนสองตัวครับ ต่อเนื่องครับไล่ลงมาตัวนี้ครับ ลูกหมากกันโคลงครับ ตัวนี้เรียกว่าลูกหมากคันชักตัวนอกครับ ไหลไปครับ ตัวนี้เรียกว่าลูกหมากแหลกบังคับเลี้ยว ลูกหมากตัวสุดท้ายครับ เรียกว่าลูกหมากปีกนกล่าง สองตัวนี้เรียกว่าบูทยางดิสเหล็กกันโคลงครับ บูทปีกนกตัวล่างครับ ก็จะมีสี่ตัวครับ ซ้ายสองตัว ขวาสองตัวครับ โอเคนะครับ เห็นภาพกันอย่างชัดเจนว่าชุดฟื้นฟูช่วงล่าง Happy Meal จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการขับขี่ครับ รู้สึกว่าช่วงล่างไม่ปกติครับ มีเสียงดังหรือว่าการ control รถต่างๆผิดแปลกไปนำรถเข้ามาประเมินที่ LikeAutoWorks ครับ เราประเมินให้ฟรีครับ เน้นย้ำนะครับ ประเมินราคาให้ฟรีครับ จะได้ทราบว่างบประมาณในการซ่อมบำรุงเท่าไหร่ หน้าตาอะไหล่ตัวไหนที่มันเสียหายและมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด โอเคนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สาม หก หก ร้านเราตั้งอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับรีวิวนี้ สวัสดีครับ